เพลาตัวนี้นะครับเป็นเพลาของ TCPY นะครับ XCD True ขอบ สิบห้า นะครับยางใหม่คอกนะครับแซมเรดนะครับหัวไทเทลุงนะตรงบริเวณที่ผมชี้เลย พร้อมดามกระบะแล้วเรียบร้อยนะครับพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านทาง Facebook นะฮะ YouTube หรือว่า TikTok Channel นะเอาราคานี้ไปเลยนะขำๆ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่วงรีวิวรถนะฮะตอนนี้ถึงคิวเจ้าตัว Hilux Revo สองจุดแปด Standard Entry ปี สองพันยี่สิบ นะครับสภาพตัวรถนี่สวยจัดเลยนะเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะรถปี ยี่สิบ warranty ศูนย์ยังเหลืออีกเพียบนะครับสภาพตัวรถนี่สวยจัดเลยนะครับล้อคู่หน้าเป็นล้อ ที อี นะครับหยอดแดงยางใหม่นะครับล้อใหม่ยางใหม่เลยนะล้อคู่หน้าคอกนะครับแซมเรดนะครับหัวไทเทลุงนะตรงบริเวณที่ผมชี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะคอกแบบนี้นะฮะจุดต่อมายางคู่หลัง XCD True ขอบ สิบห้า นะครับยางใหม่นะย้ำเลยนะคู่หลังยางใหม่นะล้อนะฮะเป็นล้อแคทนะล้อกึ่งนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับพร้อมดามกระบะแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหสภาพพร้อมใช้เลยนะแบบนี้ ราคา walk in หน้าร้านที่เราตั้งนะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านทาง Facebook นะฮะ YouTube หรือว่า TikTok Channel นะเอาราคานี้ไปเลยนะขำๆ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับห้าห้าห้านะเอาราคานี้ไปเลยนะครับสภาพตัวรถสวยจัดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวถังด้านนอกกันนะว่าจะสวยแค่ไหนพร้อมสอนวิธีการดูรถด้วยนะครับว่าดูตรงไหนจุดตำหนิดูยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณฝั่งแถบซ้ายกันนะครับฝั่งคนนั่งนะเปิดประตูออกมานะครับเป็นองค์เป็นอาร์คอยู่ครบนะตามที่แผ่นกล้องเลยนะกาวตะเข็บประตูนะฮะจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับตามที่ผมแผ่นกล้องเช่นกันนะครับจุดต่อมานะน็อตนะฮะบริเวณแก้มนะตรงประตูตรงนี้ต้องไม่มีรอยประแจขันนะครับวงกบประตูนะดึงยางกระดูกงูออกมานะครับเม็ดองค์เม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนเลยนะสภาพสวยๆกลมๆดิกๆแบบนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณนะโครงสร้างหลักตรงบริเวณฝั่งแถบซ้ายเดี๋ยวเรามาดูสภาพกระบะฝั่งแถบซ้ายกันนะครับว่ามันจะเดิมแค่ไหนนะครับไปกันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณกระบะฝั่งแถบซ้ายกันนะครับล่องระหว่างหัวเก๋งกับกระบะตรงนี้นะครับเป็นองค์เป็นอาร์คด้านบนนะฮะอยู่ครบนะฮะจนถึงด้านล่างเลยนะครับเม็ดอาร์คตั้งแต่หัวด้านบนตรงนี้จดท้ายนะครับเม็ดองค์เม็ดอาร์คอยู่ครบเช่นกันนะกาวตรงนี้นะต้องก้มนะครับถ้าดูแบบนี้ไม่เห็นนะต้องก้มนะจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับตามที่ผมแผ่นกล้องเลยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างหลักตรงบริเวณกระบะฝั่งแถบซ้ายเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณฝั่งแถบขวากันนะครับเปิดประตูออกมานะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คตรงบริเวณประตูอยู่ครบนะฮะกาวตรงตะเข็บตรงประตูจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะตามที่ผมแผ่นกล้องเลยจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณน็อตแก้มตรงนี้นะต้องไม่มีรอยประแจขันเช่นกันนะครับยางกระดูกงูตรงวงกบประตูดึงออกมาเลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสวยๆเนียนๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณหัวเก๋งนะฮะฝั่งแถบขวาเดี๋ยวเราไปดูสภาพโครงสร้างหลักตรงบริเวณกระบะฝั่งแถบขวากันนะครับไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณกระบะกันนะครับฝั่งแถบขวานะเม็ดอาร์คนะฮะตรงร่องระหว่างหัวเก๋งกับกระบะนะฮะตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างนะเม็ดอาร์คต้องอยู่ครบนะตามที่แผ่นกล้องเลยจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณเม็ดอาร์คด้านบนนะครับตั้งแต่หัวจดท้ายนะต้องอยู่ครบนะครับกาวตรงนี้นะต้องก้มนะถึงเห็นนะจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณกระบะฝั่งแถบขวานะครับโครงสร้างหลักเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมช่วงล่างของเจ้าตัว Hilux Revo คันนี้นะสภาพเทพๆเลยนะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะครับแหนบร่างข้างละหกตัวนะจัดเต็มเลยนะสภาพช่วงล่างนี่ถือว่าทุกได้ระดับ สี่ห้า ตันเลยนะจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณนะครับโช้คนะสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะตามที่ผมแพนกล้องนะโช้คสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะเป็นข้างละสามตัวทั้งหมดหกตัวก็ได้นะใครจะใส่เป็นข้างละสามตัวแบบจัดเต็มก็ได้นะเท่ดีนะครับเราก็ทำแป้นตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแป้นโช้คนะด้านล่างก็เป็นถาดสกีนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใครที่แบบว่าถามว่าคันนี้มีถาดสกีหรือเปล่านะอันนี้จัดเรียบร้อยหมดแล้วนะถาดสกีนะครับสภาพท่อนี่ใหม่ๆเลยนะขาวๆวอกๆแบบนี้เลยนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณกระบะนะครับถามอีกหนึ่งคำถามที่ยอดฮิตนะว่ารถคันนี้ดามกระบะแล้วหรือยังนะดูในคลิปนี้เลยนะว่าดามเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหล็กลงเหล็กดามนะเสริมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะเสริมแกงแบบนี้เลยนะครับสภาพช่วงล่างนะเพลาตัวนี้นะครับเป็นเพลาของ TCPY นะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบว่าเพลาของอะไรนะเฟืองเดิมนะครับเราได้ทำการเปลี่ยนนะฮะซีลหน้าเพลาให้ด้วยนะครับแล้วก็เช็คพวกระบบลูกปืนล้อนะครับแล้วก็จาระบีอะไรพวกนี้อัดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะจะได้เอาไปใช้งานได้เลยนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณช่วงล่างและก็เพลานะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่ามันจะเพราะแค่ไหนนะครับไปกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไมค์นะฮะไปจ่อตรงบริเวณภายในห้องเครื่องนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดเจนนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงเครื่องยนต์นะเดี๋ยวพาไปชมนะครับบริเวณนะครับภายในห้องเครื่องกันแล้วก็โครงสร้างหลักนะฮะไปกันเลยครับผม สภาพภายในห้องเครื่องนะครับสวยๆใหม่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับตามที่ผมแพนกล้องเลยจุดต่อมานะครับนั่นก็คือบริเวณคานหน้าตัวรถคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆเช่นกันนะครับอักษร R ตรงบริเวณฝั่งแถบขวานะไรนะอยู่ครบนะครับอักษร L เล็บนะฝั่งแถบซ้ายอยู่ครบเช่นกันนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณโครงแขนฝั่งแถบซ้ายนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะเม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณนะแผ่นเพจตรงโครงแขนฝั่งแถบซ้ายนะครับอยู่ครบเช่นกันนะครับไม่มีรอยแกะนะมกมกอะไรพวกนี้อยู่ครบนะฮะจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณโครงแขนฝั่งแถบขวานะครับสวยๆเดิมๆเลยนะเม็ดโอเม็ดอาร์คอะไรตรงนี้นะอยู่ครบเช่นกันนะครับโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถนะเม็ดโอเม็ดอาร์คสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะครับแผงกันความร้อนนะสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับ กาวตรงตะเข็บตรงบริเวณฝากระโปรงนะครับจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะฮะตามที่ผมแผ่นกล้องเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างหลักตรงบริเวณด้านหน้าตัวรถเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างหลักตรงบริเวณฝาท้ายกันนะครับเม็ดอาร์คตรงบริเวณฝาท้ายนะตั้งแต่ซ้ายไปขวานะต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแผ่นกล้องเลย จุดต่อมานะครับให้เราเปิดฝาท้ายนะ ยังอยู่ที่ฝาท้ายอยู่นะครับตะเข็บนะฮะตรงบริเวณนี้นะกาวนะจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับตามที่ผมแผ่นกล้องเลย จุดต่อมานั่นก็คือบริเวณนะมุมซ้ายกระบะมุมขวากระบะนะ ตรงนี้เม็ดโอเม็ดอาร์คต้องอยู่ครบ อักษรภาษาอังกฤษ R นะ right ต้องอยู่ครบนะ ฝั่งแถบซ้ายอักษรภาษาอังกฤษ L นะฮะ left ต้องอยู่ครบเช่นกันนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างหลักตรงบริเวณฝาท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผม สภาพสีผิวตรงบริเวณฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถคันนี้นะครับสวยๆ clean clean เลยนะตามที่ผมแพนกล้องเลย จุดต่อมานั่นก็คือบริเวณไฟนะ ไฟด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะ ไฟใช้งานได้ปกติติดทุกหลอดทุกดวงนะครับ จุดต่อมานั่นก็คือบริเวณกระจังหน้าตัวรถนะฮะเป็นสีดำนะครับพลาสติกสีดำนะตัวใหม่เป็นหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับตรงกลางกระจังหน้าคุณจะเจอกับเจ้าตัวโลโก้โตโยต้านะครับสีโครเมียมตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวเลยนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณกันชนนะครับสภาพสีผิวกันชนอาจจะมีพวกรอยสะเก็ดหินบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆนะแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างสภาพสีผิวด้านหน้าตัวรถเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมสภาพโครงสร้างสีผิวนะครับตรงบริเวณฝั่งแถบซ้ายนะครับทั้งแถบเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวเก๋งกระบะนะสวยๆ clean ๆเลยตามที่ผมแพนกล้องนะครับสภาพโครงสร้างสีผิวตรงบริเวณฝั่งแถบขวานะครับหัวเก๋งนะฮะกระบะนะครับสวยๆ clean ๆเลยตามที่ผมแพนกล้องนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณฝาท้ายนะฝาท้ายก็สวยๆ clean ๆเช่นกันนะครับรอยขนแมวอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามภาษารถใช้งานนะจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณไฟนะครับฝั่งแถบซ้ายนะไม่มีรอยแตกร้าวนะสภาพไฟใช้งานได้ปกตินะครับไฟฝั่งแถบขวาก็ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะครับไฟเบรกนะครับตรงกลางฝาท้ายนะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะสภาพใช้งานได้ปกติติดทุกหลอดทุกดวงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างสีผิวตรงบริเวณฝั่งฝาท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมสภาพกระจกทั้งสี่บานนะครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้านะครับบานฝั่งคนขับนะครับแล้วก็บานฝั่งแถบซ้ายคนนั่งนะครับแล้วก็บานด้านหลังนะไม่มีรอยแตกร้าวนะสภาพกระจกทุกบานมีมอกโตโยต้าครบนะครับกระจกเดิมๆจากโรงงานนะฮะจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณนะครับกระจกมองข้างนะครับฝั่งแถบซ้ายนะก็ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะครับฝั่งแถบขวาก็ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะครับสภาพกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะสภาพภายในห้องโดยสารนะครับสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะคอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะวิทยุนะครับเป็นแบบจอแสดงผลแล้วสามารถเล่นเจ้าตัว Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ Android Auto ได้ด้วยสองระบบปฏิบัติการนี้คืออะไรคือเป็นระบบ Smart Link นะคือสามารถลิงก์นะเอาโทรศัพท์ของคุณนะไปแสดงผลในจอตรงกลางนี้ได้เลยนะครับใครใช้ Android ก็ Android Auto เนาะใครใช้ iPhone นะก็ iOS ก็ Apple CarPlay ได้เลยนะครับถือว่าแจ๋วมากๆนะสำหรับจอแสดงผลตัวนี้สภาพหน้าจอแสดงผลเรือนไมล์นะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะรถคันนี้วิ่งไปแค่ สองหมื่นเก้า พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ เบาะนะฝั่งแถบซ้ายนะครับ สภาพสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะ เบาะฝั่งแถบขวาก็สภาพสวยๆเช่นกันนะครับ รอยฉีกขาดก็ไม่มีให้เห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณภายในห้องโดยสาร เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผม ดูรีวิวสภาพตัวรถเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเด็ดๆ ให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับ ออกรถศูนย์บาทอีกเช่นเคยนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ พร้อมด้วยประกันภัยป หนึ่ง เชิงพาณิชย์สำหรับรถคอกซิ่งแบบนี้ตู้เย็นตู้ทึบนะฮะหรือจะเป็นตู้ไดบ็อกคูบ็อกอะไรพวกนี้เราจัดประกันภัยป หนึ่ง ให้อยู่แล้วนะฮะแต่ขอรถที่มูลค่าเกิน สี่แสนขึ้นไปนะ พร้อมด้วยนะครับบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ แต่ดูรีวิวรถคันนี้โอ้ชอบเลยนะ อยากจะให้ไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่นะอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวไฟแนนซ์ไปหาเลยนะครับตรงนี้เราก็บริการให้ฟรีนะ Delivery ให้ฟรีด้วยนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะเราก็มีบริการส่งรถให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลอีกเช่นเคยนะครับเรามีบริการพงศกรกู๊ดคาร์เดลิเวอรี่ให้ด้วยนะ อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราไปส่งคุณถึงที่นะครับก่อนส่งมอบตัวรถคันนี้นะเราก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวนะไส้กรองนะครับแล้วก็เช็คระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้าให้ด้วยนะว่ารถปีมันใหม่นะมันยังฟรีค่าแรงอยู่นะครับฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารให้ด้วยนะครับสปาภายในห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับแล้วก็ขัดเคลือบแก้วตัวรถก่อนส่งมอบนะครับรถคันนี้เรารับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อและเครื่องเลขสี่นะครับโหรถปีใหม่ขนาดนี้ไม่มีแน่นอนนะครับรถทุกคันโอนได้ทุกคันนะครับในร้านเรา รถสวยอยู่ไม่นานนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทาง Channel YouTube และทางแฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะ เรามีอีกช่องทางใหม่ให้ติดตามนะครับนั่นก็คือ TikTok Channel นะครับใครที่เล่น TikTok ก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวรถ Revo Entry ตัวนี้นะ บ๊ายบาย